เพราะถึงเวลานี้ยังไม่เจอกระเป๋าของท่านนะ และยังไม่มีท่านใด นำมา ให้กับทางกองอำนวยการก็ดีทางหลวงพ่อก็ดี นะครับยังไม่มีนะฮะ ก็คงจะไม่เจอ ก็ยังไม่ทราบเหมือนกันนะครับว่ามันไปตกณสถานที่ใดตกตรงไหนอย่างไรนะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าหากว่าตกในเขตวัด แล้วพอ หยิบกระเป๋ามาดูมีชื่อมีบัตรประชาชน ผมคิดว่าร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับจะต้องเอามาให้ คิดอย่างนั้นนะ แต่ถ้าว่าไปตกที่อื่นอย่างไร ผมไม่ทราบอย่างนี้ถือว่าไม่รู้เลย ก็ไม่รู้ ว่าไปที่ไหนอย่างไรนะ
ท่านอา
ถวายบังคมพระยะค่ะ
ก็คิดว่าน้องๆนั้นนะในช่วง
กระหม่อมนำราชธิดาน้อยไปถวายให้กับฟ้าหญิง
วันที่ประชาสัมพันธ์ไป
ได้ชมชมราชธิดาน้อยพระยะค่ะ
ก็คิดว่ายังไงเสียต้องมี ท่านใจบุญ
เป็นไงบ้างพระยะฟ้าหญิง
เอากระเป๋า
ส่วนทางด้านขุนหารครับผ่านมาพอดีเลยครับ
พระอาการดีขึ้นบ้างหรือยังพระยะค่ะ
มาให้กับกองอำนวยการ
ขอบใจมากนะท่านคุณอาจ
ให้หลวงพ่อก็ดี
แล้วก็ฝากไปบอกแม่ลำดวนด้วยที่ช่วยเลี้ยงธิดาน้อยให้กับหญิง
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเวลาผ่านไปหลายชั่วโมงแล้ว
จึงขอลืมพระคุณท่านทั้งสองเลย
ยังไม่มีก็แสดงว่า
ไม่เป็นไรพระยะค่ะเป็นหน้าที่ของผมฉันสองคนอยู่แล้ว
คงจะไม่ได้หายในเขตวัด
องค์หญิงก็ต้องดูแลพวกวรกายให้ดีนะพี่ค่ะ
นะคงจะ ที่อื่น
จะได้แข็งแรงมากกว่านี้
ในส่วนใหญ่นะ
เลยครับท่านผู้ชมที่เคารพ ขอเดชะทรงได้โปรดพระเจ้าค่ะ
โยม เอาไป
บัดเดี๋ยวนี้พระองค์ท่านศรีวิชัย
ถ้าเราช่วยกันใส่
ได้นำกำลังทหารไปสู้รบกับพวกชาวเถินนครแล้วขอบคุณเจ้าค่ะ
ไวขนาดไหนวะโยม
ท่านองอาจ
งานปิดทองลูกนี้เจ้าหลวงพ่อคุณจะเป็น
ธิดาน้อยเลย หญิงเลี้ยงเองได้ ส่วนท่านน่ะจะรีบนำกองทัพไปสมทบ กับแม่ผู้ศรีวิชัย
อ่า
ปีสอง
ศึกครั้งนี้
มาแอน
พัน
จะแพ้ไม่ได้
มอนิเตอร์หน้าเวที
ส่งสัญญา
ใครฝากด้วยเพราะเราเป็นไม่ได้ยินเสียงเอง
รีบนำกองทัพไปช่วยพระองค์ให้โดยทันพี่ค่ะ
ขอให้โชคดีนะ
ขโมยทูดาก่อน
ขออนุโมทนา
พระองค์ศรีวิชัย
เออแข็งแรงกันดังๆนะ
มี